กดอัดไม่บอกกูเลยอะ
โอไฮโอกลับมาพบกับ loliTV gamer นะคะ เมากาวอยู่
วันเมาเมาของน้องโลลิ
ตื่นครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับพี่ๆหลายคนเลย แนะนำตัวหน่อยฮะ
ผมสกราว Channel สุดหล่อและเวอร์วังอลังการดาวล้านดวง
ไอ้ดูดกาวไอ้ดูดกาว
<laughs>
มึงว่าไงนะเติร์ดมึงอยากมี
อ่า
นะคนดูดกาว
ปัญหากู อุ้ย
แล้วก็มีเติร์ด
ฟิล์มเดี๋ยวนี้ skeleton มันยิงบนได้แล้วนะฟิล์ม
หนูไม่รู้อ่ะ
ขอเตือนก่อนเลยว่าอ่านบนหลังคาไม่ปลอดภัยอุ้ย
เออเสียงดังชิบหายเลยบ้าน
ชอบอ่าน
ปลากลัว เจอปลากลัว
ก็มีเติร์ดซ่าซ่าทีวี
ร้องไห้แล้ว
แล้วก็มีใครอีกอ่ะ
เติร์ดทีดีเซิร์ชซ่าอะไรวะ
คือเหี้ยอะไรวะ
<laughs> กูเมาแล้วเธอน่ะ
เอาแล้ว มาถึงขโมยท็อตเฉย
เฮ้ยทำไมต้องทำไม creeper มาได้วะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราคุยให้เพื่อนเราเอง
มันไม่มีปลั๊กอินนั่งอ่ะ นั่งไม่ได้
ท็อตหายไปไหนหมด
creeper อีกแล้
เดี๋ยวเราคุยให้
ว
ไม่เข้าใจเลยจนถึงตอนนี้
เพื่อนเราเอง
โอ้ โหว่ามันเข้ามาได้เฮียเอ้ยเฮ้ยมาช่วยหน่อยตรงฟาร์มเหล็กกูจะตายแล้วแล้ว
ทำไมวะ
ไปอยู่ไป
ตรง
ความเหล็ก
อยู่ไปอยู่
ไหนวะ
ความอะไร
ไปดูแฟตอยู่
ไอ้ฟาร์มที่ปั๊มมาเร็วเร็ว เร็ว
ไอ้เหี้ยพูดอย่างเอ้ยเขียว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 
อ๋อเห็นละ
กูจะตายกูเหลือครึ่งหัวใจกูหัวใจเดียวแล้ว
ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ
I'm coming for you now.
โอ้โห ชิบหายแล้วใครก็ได้ทุบดินตรงนั้นออกเร็วเร็วเร็ว
ตะปีบ โอ้
ทุบดินตรงนี้ออกให้
ต้น
ไปทางไหนวะ
ก่อน
หลงทางอีกด้านเลยแท้
โอ้โห กูจะมาช่วยเร็วๆทุบดินตรงนั้นออกมันก็ได้เข้ามาไม่ได้โอ้โหโคตรใจเฮียโอ้
ตื้อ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  ตื้อ
โอ้ สุดตีนครับท่านผู้ชม
นี่เป็นครั้งแรกนะที่ cast แล้วก็ใช้ shader ลงอ่ะคือโอเคเหมือนกันโอ๊ยไม่รู้ว่าคนคนดูจะชอบเปล่าคอมเมนต์มาด้วยนะครับ
เอ่อจะไม่อธิบายกันหน่อยเหรอว่าทำไมอยู่ข้ามมาบ้าน นี้กันหมดเลย
ฮะอ๋อจริงๆจริงๆอัดไว้แต่ไม่ได้ลง
ใช่เหรอวะ
ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มเป็นมงเป็นเมืองแล้วฮะ
ก็ ตอน
จะมีบ้านลอยฟ้าอยู่แถวนั้นนะฮะ มีไม้อีกหนึ่งท่อนด้วย
เอ้ยเขียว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 
ตรงตรงนั้นก็เป็นบ้านผมเองใหญ่ๆเว้ยวางอลังการสวยๆตรงนั้นก็บ้านผมนะครับส่วนบ้านกระจากอันอื่นก็อย่าไปนับ
ปาเราย้ายบ้านปะ
มึงอยากโดนเผาบ้านใช่ไหมป๋า
พังว่าวะ น้ำท่วมลงมา
เราเราไปเผาบ้านป่ากันเถอะปะ
อุ้ยโชคดีวงจรไม่พังโอ้ย
อ๋อนี่ที่ปั๊ม
โล่ง
cobblestone อ่ะเนี่ย
อ่ะฮะ
หิวมี
เราก็มันมืดซะขนาดนี้มอนไม่เกิดก็บ้าแล้ว
มืดเหรอตรงไหนมืดมั้งวะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงแถวๆเนี้ยมืดนั่นน่ะ
เดี๋ยวกูลง
มืด
เออ
ตีตีกูเล่นกูไม่ได้ลง
ฮะ
shader กูปรับปกติกูว่ามันไม่
ชิบหายแล้วลืม save
สว่างนะ
โอ้โหมืดจริงว่ะกูไม่น่าเพิ่มแสงในเกมเลย
ใครก็ได้เก็บของเราที
ไม่หรอกมันเข้ามาได้ด้วยมันกระโดดข้างบนขึ้นมาด้วยมันโคตรเหี้ยเลย
ตรงนี้ด้วยเออตรงนี้ด้วยตรงนี้ปึ๊บเนี่ยนี่ด้วยนี่เดี๋ยวเนี่ย
ตรงนี้เดี๋ยวใช้ปักทอสอย่างเงี้ย
ลืม save ก่อนก่อนที่อาทิตย์จะขึ้น
เย่ เดี๋ยวจะถึงนะถึงเออเนี่ยสว่างขึ้นเยอะ แต่ตรงเนี้ยไอ้ที่ตรงเนี้ยไม่ไม่ต้องไปตักใกล้ๆกันมากก็ได้มันให้มันกระจายแสงกัน
ฮัลโหลจะไม่มีใครมาช่วยกูสร้างเลยใช่ไหม
จะได้ดูไม่รก
ไม่มีใครเก็บของกูเลยเหรอ
เก็บแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอา
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวไก่
เก็บแล้ว
นี่นี่เดี๋ยวกู
เข้ามาขุดหินก่อน
เดี๋ยวกู ช่วย เดี๋ยวกูช่วยช่วยมึงฆ่ากูคราวที่แล้วกูปาอะไรใส่กูมั่ง combo เหรอมึงนะ combo เหรออุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันพามันพาน้องมันมาด้วยมันพาน้องมันมาด้วย
เฮ้ยจะตายแล้
รีเลือดกูคืนก่อน
หายหายแล้วหายแล้วหายกูหาย
วจะตายแล้ว
อุ้ย
โอ
แล้ว
creeper
้
เอาใครตายวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราคุยเอง
ปื้มตายเหรอ
มันจะบึ้มข้างบ้านแล้วเนี่ย
ผ่านไม่เหอะไม่ใช่ผมหรอก
เดี๋ยวเราคุยเอง
เอา ใครอะ
เรื่องน้องเขียวเราคุยเอง
มึงมาเอาของก่อนไหม
อะไรวะเติร์ดมึงพูดเชี่ยอะไรของมึงเมาเชี่ยอะไรเนี่ย
เติร์ดมามาเอาของกันไหมเติร์ด
เอาเติร์ดตายเหรอเมื่อกี้
เออ
ครับ
ไม่น่าไปช่วยอะไรเหี้ย
ไม่ เราอัดคลิปอยู่ด้วยอย่าเรียก อีกเด็ดขาด
พูดกับใครวะ แล้วตรงนี้รอยนี่ creeper ระเบิดใช่ไหมเนี่ย
<laughs> creeper อีกอีกหน่อยก็จะมีแล้วแหละ
อย่าอย่าถมนะเออเออถมก็ได้แล้วแต่มึง
ว่าเดี๋ยวกูไม่ได้มีคลิปลงแน่เลยวันนี้
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
พี่ฟิล์มดูผมดิ
บ้านเสียงดังชิบหายเลย
ไหน
โอ๊ย เขียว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 
เออ
แล้วของใครในตัวกูเนี่ย
ชิบหาย
ของกูนี่แหละ
เหี้ย
ไอเติร์ด
ทิ้งไงวะ
ตายตาย
ป๋าป๋าป๋าช่วยหน่อย
ฮะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไหนขวานใคร
โอ้ย
เฮ้ยใครทำตรงนี้ระเบิดวะ
วะ อันนี้แล้วกันนะ
โอ้ย
โอ้
อยู่ตรงไหนกันนะ
ตรงที่ปั๊มหินกูเนี่ยใครทำกำแพงระเบิดวะ
เมื่อกี้มันมีคนพูดอยู่อะเรื่องน้องเขียวกูช่วยเองอะ
ไม่รู้
ไอ้เติร์ด
เคลียร์ดิซับกาว
ไอ้เชี่ยเติร์ดอุ๊ยเกิดเยอะจังมึงอ่ะ
พี่เก็บของให้หนูด้วย
อืมอืมอืม
กูก็อุตส่าห์หนีแล้วนั่นน่ะ
เอออ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอารั้วมาช่วยซ่อมกำแพงแป๊บนึงโหกู
เอาตู้จำปิด พี่
ของใครเก็บด้วย
หันกลับมาเห็นกูเดินขึ้นมาแป๊บเดียวถึงกับ
พี่บอสพี่
ของใครมาเก็บ
ร้องไห้น้ำตา
เอาตู้จำ
ด้วยเนี่ย
ตก
ปิดยังไงนะ
จะตายแล้วเนี่ย
แล้วของกูอะ
พี่บอสพี่
ใครเก็บของให้เขามั่งอ่ะเก็บ
เอาตู้จำปิดไงนะ
ซ่อมรั้ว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 
ของให้เขาก่อน
โอ้ย
ของเขาอ่ะ
มีคนเก็บให้แล้วใครไปรู้
อ่ะ เข้ามา
โอ้ยเร็ว
โอ้ยจะตะโกนทำไมวะ
อ้าวเฮียวางผิดอีกคอ
ไอ้หลุมนี่คือหลุมแล้วโอ้ย
น่ารำคาญชิบหาย
เฮ้ยของใครอ่ะ
ขนาด ของกูเอง
กูไม่เก็บนะมึงมาเก็บของมึงเองนะ
ลืมไป ลืมไปว่าติดยาพิษอยู่
โอ้พี่เรนเนาะมนุษย์เรา
กูก็ต้องทำหลังคา
กูลืมไป ขอโทษ
โอเคเดี๋ยวกูเดี๋ยวเอาตัวไก่
ของเขาอ่ะ
เสียงใครมันรบกวนน้องหนาวะ
นั่นดิ
ใครเข้าเซเว่นมา
ของเขาอ่ะเติร์ดของพี่อ่ะ
คือเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็เข้าใหม่ไง
ไม่รู้ดิ อันนี้ของแต่ซ็อกเก้า
เข้าไง
แล้วพี่ตายตรงไหนอะ
ใครเก็บใครเก็บของข้าพเจ้าครับ
พี่ตายตรงไหนนั่นของพี่มอส
ไม่รู้ว่ากูเก็บแล้ว
เดี๋ยว
ทุกคน
<laughs>
ถ้าสำหรับคนที่ใครว่างๆ ถ้าว่างไปตัดไม้ก็ตัดกันเรื่อยๆได้นะ
พี่โทนหยิบเก็บของของหนูเปล่าอ่ะ
มันต้องมันต้องการแหล่งเชื้อเพลิง
ของ
เมื่อกี้
แล้วก็เก็บต้นต้นอ่อนไว้ด้วยนะ
กู
sapling อ่ะ ถ้าใครไปขุดอ่ะ อย่าลืมนะ
เมื่อกี้ใครเก็บของฟิล์มได้มั่ง
ไม่ได้เก็บนะ
ไม่มีดาบ
อยู่ตรง
ได้
ทอง
บันไดอ่ะ
ดอกไม้มากับ glowstone สองอัน
ไม่มีดาบทอง ดาบหินไม่มีไอ้นี่ไม่มีไอ้นี่ไม่มี
อ๋อ
แครอทไม่มี
เออแล้วกูจะเข้าไงวะ
ทุบเอาสิครับ
พี่โทนผมกั้นประตูไม่เป็น
Where I
อะไรวะ
Why I not parkour
ป๋าเอาของ
คืออะไรอ่ะ
วิเชีย กำลังไป
นี่โยนให้แล้วเนี่ยอยู่ข้าง
รู้ว่าพี่
คราฟประตู
ล่าง
แปะไม่เป็น
วางปกติเลย
เนี่ย
อ๋อเก็บให้แล้วไง
ก็คือผมไม่รู้ว่าต้อง ผมไม่รู้ว่าต้องแบ่งล็อกเท่าไหร่อะ
มีอันไหนบ้างเนี่ย
ก็อย่างนั้นแหละ ขี่เลยก็ได้
มีแครอทอีกชุดหนึ่งอะ เนื้อเน่าเนื้อเน่านี่เก็บไปด้วยก็ได้นะ
อืมเสียงรบกวนกันเข้าไปครับ
อนูก็มีละ
ป๋าดาบเพชร enchant อยู่ไหนอะ
เออดาบเพชรป่ามันไม่ได้ enchant นะ
ดาบเพชรหนู enchant มามา
ไม่มีป่าเพิ่งตายเมื่อกี้จะรู้ได้ไงเราเพิ่งมาเอาของเนี่ย
ใครเอาดาบเพชร enchant ไปครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่ได้เอาไปนะ ไม่ได้เอาไป
ตามคนเก็บดิ
คุณภูมิครับ
ใครเก็บอ่ะ
ครับ
ดาบเพชรผมมาเห็นเปล่า
พี่ก็เก็บไว้แค่นั้นแหละน้อง
เนี่ยดาบเพชรกูหายไปไหนวะ ป๋าดูในตัวดีๆดิเมื่อกี้เหมือนหนูโยนไปนะ
มีแต่ดาบเพชรธรรมดาเอาปะล่ะ
ไม่รู้ข้าไม่เกี่ยวข้าสร้างบ้าน
ตอนนี้ก็มีแต่เพชรธรรมดา
กูไปสร้างใหม่ก็ได้ว่าไม่เป็นไรหรอก
ไม่มี enchant เลย
ในบ้านในบ้านมี
มีแต่ขวาน enchant
protection เก็บอยู่หลายเล่มอ่ะสองเล่มอ่ะ กับอะไรวะลืม
แล้วของกูอะ
ปล่อยมันเพื่อนเดี๋ยวมันก็ย่อยสลายไปเองนะของมึงอะ
อ่าดาบหินไว้ก่อนแล้วกันรู้สึกจะมีอยู่แค่นั้นที่เก็บเก็บได้
ป่าครับช่วย
เนี่ยออกมาเอาออกมาเอา
ช่วยผม
เมา
พลังงานแซบบินเชื้อเพลิง
ก็มันได้เยอะนี่มา ก็เอามาใช้ซะ ก็ได้คุ้ม
จริงๆนะถ้าฆ่า iron golem อ่ะอีกสักหนึ่ง
เอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วลืมปิดประตู เอ็น พี ซี ออกมาตอนดันก็ไป
ฆ่าทิ้งไม่เหอะ iron golem อ่ะเดี๋ยวแม่งก็เกิด
ระวังโดนมันยกอย่าตายก็พอ
เกิดเรื่อยๆเหรอ โดนมันเหวี่ยงเปลวไม่รู้ด้วยนะ
โดนไปแล้วเกือบตาย
เฮ้ยเอาดาบเป็นชั้นใครมาอยู่ที่เราเนี่ย
เอ้ย เอามาเลย
ปีน
มาเอาในกล่องแล้วกันกล่องที่มีหินน่ะไปเอา
เอามาเลยหาอยู่ หาอยู่ หาอยู่เลย
ไม่เห็นไม่เห็นทีแรกว่าเอ๊ะไม่เห็นในช่อง
ให้ปิดหลังคาให้หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่
อยู่กล่องไหนอ่ะ
ป๋าเอาไม้ไปถูสีนะ
กล่องนู้นกล่องข้างในนู้น
โอ้
หาอยู่เลยดาบกู
ไม่ถนัดเลย
แดกแครอทกัน ชีวิตจริงกูเป็นคนเก่ง
ปล่อยให้กูฆ่าทิ้งแม่งเลยวีซีเนี่ยสัตว์
เอา ก็ใส่ตามที่มีเขียนแปะไว้เลยนะโอเคเปล่า แล้วคนที่ไปขุดมาให้ก็ thank you หลายๆ
เนี่ยกูถนัดปลากลัวมากกว่า
โอเคเดี๋ยว เอาตัวไก่เข้ามาแล้วก็โยน pickaxe ให้แล้วก็ทำการล็อกเมาส์ให้มันขุดอย่างนี้ตลอดเวลา
แม่งช้าชิบหาย
ก่อนเดี๋ยว
ครับคือคือ เอาเพลงปุ๊บรู้เลยว่ามาจากเรื่องอะไรนะ
โคนัน
เออว่ะกูลืมเปิดเพลงไหมครับบอกว่าทำไมแม่งเงียบเงียบ
ฮะ
music พวกกูเปิดไปแล้วนะเว้ย
ผมผมลืมเปิดนะแต่ว่าเดี๋ยว
เอากดผิดชิบหาย
ผมลืมเปิดโคตรเซ็งอ่ะ
ตื้อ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 
อ๋อเหรอ
<laughs> แรงโคตรอ่ะ
เวลาทำงานมันต้องมีเพลงฟังจริงนะไม่งั้นไม่ไหววะคิดอะไรไม่ออก
กูไม่กล้าเปิดอ่ะ กูโดนไปหลายคลิปแล้ว กูเสี่ยง
กูไม่ได้อัดคลิปไงตอนนี้กูก็เปิดได้ดิ
ติดอะไรวะ
กำลังทำงานอยู่
ผมเปิดเพลงจาก Undertale ดีกว่า
ตกลงเพลงจาก Undertale นี่มันไม่ติดลิขสิทธิ์หรอวะ
เปิดบูเอ็กดูติดเลยสิตรึมตรึมตุมตุมตุม
ได้ไอ
โคตรมันอะ
เพลงจาก Undertale ไม่มีเพลงไหนติดลิขสิทธิ์เลยครับ
มันน่าสนอยู่นะ
อะไรอะงงอยู่ดีก็มาคลิกกล่อง
ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะเงียบๆไงถ้าไม่เปิดเพลง
มีเพลงไหมครับ พอไงตึงตึงตึง
ติดลิขสิทธิ์เปล่าเพลงไมค์ครับอะ
ติดนะมีบางเพลงติดนะเพลงอะไรครับอ่ะ
กูเล่นเกมไหมครับกูต้องมาระวังลิขสิทธิ์ไหมครับอีกเหรอ พระเจ้า
และโดยเฉพาะตอนนี้เป็นของโซนี่แล้วด้วย โคตรจะตัวโดนลิขสิทธิ์อะตอนเนี้ย
พ่อมึงเถอะ ติดกูเลิกเล่นเลยจริง
จะ report เกมนี้
กูเลิกเล่นเกมนี้เลยอะถ้าติดอะ คือกูขี้เกียจหาเพลงที่มันไม่ติดลิขสิทธิ์มาใส่เข้าใจปะ
เข้าไปตอนก๊อปปี้ไลท์อ่ะ
non copyright นะ เพลงมันไม่ค่อยเพราะว่ะ non copyright อะ บางทีเราอยากได้แค่เพลงบางทีมันก็เอาเสียงร้องเข้ามาด้วย
เอาเพลงนี้ใส่แม่ง ที่จริงเพลงเนี่ยเอาไปตัดต่อที่หลังก็ได้นะแต่ ใส่เลยดีกว่า ยังไงก็เงียบๆอยู่
อุ้ย อากาศเป็นร้อน ร้อนถึงเทวดา ปวดหัวแล้วนะโว้โอ้โอ้ ใครเคยฟังมั้ง ไม้หมดอีกโอ้วางเองแล้วที่เหลือ
แล้วเดี๋ยวต้องทำประตูมาปิดอีก
กูก็ลืมปิดตลอดแล้วเซ็งว่ะ ตืดตรึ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 ดเอา โอ้ ชอบมึนกว่าไมค์ครับอะเซ็ง
เพลงนี้ไม่สนุกเลย
ตืดตืด ตืด ตืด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 ขี้เกียจเปิดเดี๋ยวคำเพลงแม่ง
มันต้องเปิดเพลงของคอมพิวเตอร์
ขี้เกียจเปิดอะทำเองอะไม่ติดลิขสิทธิ์ ตืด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  เพลงเพลงพารารัสมันเป็นไงวะ ตึ๊ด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 
เพลงนี้ก็ได้วะเราของเรา ทำอะไรเพลง
หืม
ทำอะไร
อะไร
ทำอะไรอยู่
ยังอยากหาเวลอ่ะ
แล้วเอาไงต่อวะเนี่ย วางบล็อกไม้เลยเหรอ
เอาบล็อกไม้แล้วก็วางประตูเลย
มันใช้ทรัพยากรไม้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เยอะมาก
อย่างนี้เปล่าวะ วางไงวะเชี่ย เดี๋ยววางผิด
แล้วเวอร์ชันนี้ดีอย่างหนึ่งคือประตูวางเป็น stack ได้
เพิ่มไม่ได้วะ
อ๋อ อ๋อทำไมวะ
ชื่อก่อน
ใช่เปล่าวะ ไม่แน่ใจดิ ไอ้เติร์ดมึง ปวนเปี้ยนอะไรเนี่ยไปหาไม้มาช่วยทำเดี๋ยว มึงติดเหรอฮะมึงติดมากอ่ะ เอามา
ตีทำไมมีเว้นสองช่องวะ
ไอ้เฮียเราไม่ให้ได้ไงเออได้ละ
เฮ้ยทุกคนโอเคเห็นบ้านแล้วเดี๋ยวเดินไป
โอ้ย อย่างรบกวนสุดยอดเลยวะบ้านผมอะ
ตี
ทำไงต่อดีวะ
เอ้ยตกลงไอ้น้องที่เขาบอกเขาจะมา
เออ
cast ด้วยนี่เขาหายไปไหนแล้ว นะเพิ่ม
อะไรมาคะช่วย
น้องมึงเนี่ย
ตายหาไปแล้ว
ด้วย
ตลก
บอกบอกว่าพี่ครับผมขอ cast ด้วยได้ไหมก็กดหัวใจไปก็นึกว่าจะมา cast ด้วยแล้วแม่งก็หายไป
ด้วยความเร็วสูงมาก
แม่งวันนั้นก็เข้ามาก่อกวนรอบหนึ่ง หยิบชิบหายหัวร้อนเลยกู
บอกอยาก cast ด้วยแล้วก็ไม่เข้าห้องโอ้ เหนื่อยใจ
ก็ปล่อยไปเถอะ
จริง
กูลืมปิดประตูอีกแล้วโอ้
เฮ้ยใครเข้ารั้วตรงนี้ประตู
กูจะทำอะไรวะลืมอ๋อท็อต
นั่นตัวอะไร
เออตัวอะไรวะ เอ้าเออถือท็อตแล้วสว่างเลยด้วยว่ะแจ่มวะ
ก็ใส่ shader
โอ้ยอยากได้ shader แบบนั้นมากเลย
<laughs>
โอ้ไม่เป็นไรนะ
ไม่ร้องนะ
กูงอน
อีกแล้วเหรอวะ
อะไร ตกลงเราผิดหรืออะไร
เฮ้ยซิล skeleton เดี๋ยวมึงฆ่านะ
เราน่าจะผิด
ทำไมอ่ะ
ต่อ
เออ
เออทำไมอ่ะ
นะกูจะเอาแผ่นซีดี
อ๋อแผ่นซีดีมันได้แต่ skeleton เหรอ
จากคีจาก creeper มันต้องให้ skeleton ยิง creeper
เอาแล้วมันจะได้แผ่นซีดีเหรอ
โอ้ย
นะถ้าจะไม่ผิดนะ เอ้ยมึงก็ล่อมันตรงหน้า creeper ดิ
มันเป็นแผ่นเสียงไอ้นี่ไม่ใช่เหรอแผ่นเสียงแค่บางบางอัน
ทำไม ไม่ไมค์ภูมิมันดังๆเบาๆวะ
เออ กูไม่รู้กูง่วงอยู่
เบาแล้วน่ะ
โอ้เหี้ย creeper หลายตัวเลย
ภูมิภูมิอย่าพูดใกล้ไมค์ดิภูมิเอาไมค์ไปไว้หลังบ้านแล้วภูมิ
ในบ้านนี้
Come on come on come
ก็พูดอะ
ตี จนก่อนครับ
on come on
เสียงภูมิแม่
เออ
โอเค
งเบส
ตัวปั๊มหินมาแล้วครับดูยืนปั๊มยังขยันขันแข็ง
เบสร้อยเปอร์เซ็นต์
งานดีงานดี
ดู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 
กูว่ากู
ดู
กูไม่ควรจะเบาแค่คนเดียวมันไม่เท่าเทียมกัน
เอ้ยเนี่ย
โอ๊ย
เอ้ยน่ะเราเราตัวสุดท้ายเอาให้เอาเอาให้ skeleton ยิงดิ
ในไอ้
ดังกว่าชาวบ้านเลย
creeper
ตั้นอยู่ไหนอ่ะ
เจ็ดอะ
ทำไมต้องงั้นแหละมันตายแล้วแหละ
เออ
วันนี้เป็นวันที่ครอบครัวพร้อมหน้านะ
กู กูว่าหลุมเยอะแน่ๆกูว่า
เวอร์ไหนไม่มีหลุมนี่แม่งโคตรโหดเลยจริง
ไอ้วันนบีอลุม
กูเอ็น
อืม
โปเกมอนอะบอย
เคน
โปเกมอน
โดเรมอน
ทำไมพี่มอสปัก
ฮะ กูคราฟถูกกูทำถูกป่าวะเนี่ยทำไมกูมึนๆวะ
นี่มันต้องมีช่องนี้อีกช่องดิ
อ่าเดี๋ยวไปช่วยทำแล้วเครื่องปั๊มหินเสร็จแล้ว
เออทำเพื่อทำเพื่อกูมึนวะ
เหลือที่เหลือก็ ต้องมีคนคอยไปตัดไม้มาเติมเชื้อเพลิงบ้างนิดหน่อย
เฮ้ย อย่างนี้กูได้แผ่นซีดีแน่เลย ฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์
ใครก็ได้ช่วยตัดไม้ที
มีไหมแบบเป็นที่มันไอ้นี่
เออจงเห็นไป
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช่วยทำมันนู้นก่อนแล้วค่อยไปตัดไม้
อยู่อ่ะ
น้ำมัน
กันเพราะยังมีเชื้อเพลิงเหลือเฟือ
อยู่ไกลกันก็ติดไฟ
หมด
ไป
เบิร์น
เติมเชื้อเพลิงเข้ากล่อง
เอาออกดีกว่า
ฉันคิดว่าเราอย่าใกล้กันเลย
สร้างผิด
ปักท็อตก่อนไหมมืดไปปะ creeper มานี่รู้เรื่องเลยนะ
โอ้ยหลายหลุมแล้วป๋า
อะอะไรหรอ
ไอ้ ตี
หลุม creeper อะไรหลุมแล้วป๋า
มึงบอกจุดปักไฟใช่ไหม
กำลังไล่ปักท็อตอยู่ให้มันสว่างขึ้น
ชื่อตัวนี้มันชื่อว่าคาว
มึงบอก
คือ
ป่ะวะ
ฟิล์มฟิล์มลง
ไม่ใช่
OptiFine แล้วเปิด shader ไม่ได้แล้วเปิด shader แล้วกระตุกเลยไม่เล่น
เปล่าเปิดไม่ได้
เปิด shader แล้วเด้งออก
shader มันหนักไปเปล่า
not not reporting
ยังไง not not respawn เลยเหรอ
เฮ้ย ไอ้ฟิลไอ้ไอ้ฟิล์ม
แว่
อยากปั๊มเวลใช่ไหมมานี่มา
เยอะแน่เลยมี monster ตรงมันเยอะชัวร์
ไปด้วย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  อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไปด้วย
มามามาเร็วๆกูหยุดเดินไม่ได้เลยเนี่ย
ก็ตาย
โอ้ยหิวอีกแล้ว
เห็นปะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหอยู่สักไกลเชียว
ขอให้พวกมึงตายหาให้หมดครับ
พี่เกียจว่ายน้ำนะครับ
รอด้วยโอ้โหนู่นเลยเหรอ
เอ้ยเฮลมีเร็ว
โอ้โห
โคตรเป็นขโยงอะป๋า
ไม่บอกมาจากไหนวะน่ะ
ไปลูกป๋าเร็วเร็วเร็ว
ๆอย่าถาม
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณโดนน้ำพัด
อย่าถาม
ฟิล์มเงาพระอาทิตย์สะท้อนกับน้ำมันแบบ
ทำไมผมมีความรู้สึกว่าอยากให้พวกเขาตายกันครับ
กู กูตั้งใจจะเอาแค่ skeleton กับ creeper
เอ้ยมันจะเช้าแล้วลากลากมาใกล้ๆหน่อยเดินไปไม่ทัน
โอ้โห
โอ้ creeper
เออ
มึงลากมาขนาดนี้ พี่ครับ
ไอ้กูจะแบบ
กูว่าเกิดสักสองสามหลุมอ่ะ
เออแป๊บนะเดี๋ยวมา
โอเค
ฟันซ้าย
โอเค เดี๋ยวไปทำฟาร์ม เอ็น พี ซี กันต่อทำที่ปั๊มเหล็กเอาขนของ
ถอยถอยถอย ฟัน
ตึ้งนั่นกูว่าแล้ว เฮ้ยกลัวไว้อีกชุดหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่โล่ก่อนใส่โล่
ตีไว้
Battle Gear Battle Gear Battle Gear Battle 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 Gear Battle Gear
เราต้องการให้บ้านมี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ประสิทธิภาพ
Bat Battle Gear Battle Gear Battle Gear
Creeper ระเบิดตัวเดียวหมดเลย
เก็บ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 
Monster Slayer โอ้ยแย่งเวลกันหมดเลย แม่งปาร์ตี้ของจริงอะดูดเวล
เนี่ยตีบอกให้ปักไฟใช่ไหม
เออ
นี่แหละตีจุดนี้แหละกูปักไฟไม่หมดเลยแหละ
แย่
ตกลงเรียกกูตีกันหมดแล้วเหรอวะ
ไม่รู้เห็นมันเรียกอย่างนี้กูเลยเรียกตาม
เรียกกูมอสมันก็ได้
เอามอสอะ
เออ
ป๋าป๋า
ไอ้ตีบอกชื่อตี
ไม่ต้องไม่ต้องแก่เท่ากันอย่ามาเรียกกูป่าขอร้อง
ป๋าป๋า
กูเป็นคนรักเด็ก ผู้หญิงวงเล็บนะวงเล็บว่าผู้
นี่
โลลิคอน
หญิง
ไอ้
กูเป็นคนรักเด็กวงเล็บว่าผู้หญิงด้วยนะ เด็กเด็กผู้ชายหัวเกรียนเหี่ยงเงาห้าวมายุ่งกับกูตบลั่นหมดอะ อะไร
ตายนะป๋าหนูตายนะ
ไม่รัก อะไรด่าไม่เอ็นชานกลัวอะไรเรา แต่เกาะก็แตกเนี่ยมันส้มหมดแล้วเนี่ย มาดิโลโลมีลายกับโลไม่มีลายใครจะเหนือกว่ากัน
โอ้ยทำทำบ้าน
ค่ะ
เอ็น พี ซี แล้วปวดหัว
เดี๋ยวไปช่วยไปช่วยแล้ว เครื่องปั๊มหินเสร็จแล้ว มันปั๊มเองแล้ว ไปทำงานอื่นต่อ เอาตัวมายืนขุดเลยเลยอะ auto สุดๆอะงวดเนี้ยโคตร auto อะ
โอ๊ย
auto auto ไอ้สัส
อุ้ยโอ้โห
โอ้ย
enchant เลยเหรอ พอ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 เลิกตีเลิกตีเลิกตี
เออเลิกเลิกหนีเลิก
เดี๋ยวทำ ไหนอะไอตัว iron golem มันเกิดยังอะ
ระแวง
เลิก
ระแวงว่ะ
ฆ่าทิ้งไปแล้วพี่
ไม่เลิกก็ไม่แค่คุยกันเอา
เกิดกี่รอบแล้วอะ
เลิกตีแล้วเลิกตี
สามรอบ
มันเดี๋ยวรอมันเกิดอีกรอบอย่าเพิ่งฆ่านะ จะดูว่ามันเดินแถวไหน
เลิกตีแล้ว
เกิดค่อนข้างจะถี่นะ
กันโลไว้ก่อนเลย
นี่ดิก็เริ่มใหญ่แล้วนี่ เอ็นพีซีเริ่มมีแล้วอะเริ่มถี่แล้ว
เกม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 
เห็นไหมรักกันอีกแล้วเห็นไหมเริ่มแล้ว
มันมีลูกแล้วนะ มีลูกละ
เริ่มได้ผลแล้วเว้ย
เหลือเหลือฟาร์มเหลือฟาร์มฟาร์มยังไม่ได้ทำ
ไม่ชอบใบไม้นี้ว่ามัน stealth ได้อะ
ในนี้ยังมืดอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวก็เกิดตัวอะไรเกิดขึ้นมาละแอะแห่เลย
ทุบทิ้งทำไม
มืดเหรอ
ทุบทิ้งทำไมไม่เอาอย่าทุบมันจะสวยนะอย่า
อันนี้ อันนี้ อันนี้คือไม่ได้ลง mod อะไรแล้วปรับแสงปกติไง มันจะคิดเป็นแสงปกติของเรา
ทำไมเป็นคนเงี้ย
นี่ไม่ได้ลง mod อะถ้าเกิดมืดเมื่อไหร่ละลางร้ายแน่
งำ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 
มอสช่วยเก็บไม้หน่อย
ไหนวะ
เนี่ยตีแหละ
เอามาเติมเชื้อเพลิงที
ไม้นี่มันเก็บง่ายๆไม่ใช่เหรอ
เก็บไปสิ
รู้แต่ใช้เยอะไง
อ่าช่วยก็ช่วย
กูตัดแล้วกูไม่ชอบเก็บ
มันคนละสีนะไม้เนี่ย
คนละสีก็ไม่เป็นไรเราใช้เป็นเชื้อเพลิงเราใช้เผาหมดอยู่แล้ว
อ๋อใช้มีเชื้อเพลิงใช่ไหมได้ได้ได้เดี๋ยวช่วย
ก็
ต้น
ไอ้ไม้ที่ไว้สร้างคือเดี๋ยวเอาไว้เป็นสีเดียวไง
ต้นไม้หมดป่าก็วันนี้ละมึง
มันจะหมดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
ประตูเรามีประตูเก็บไว้ในกล่องไปเอามามั่งกันยังไงดู
อยากบอกเลยไอ้แถบโซนที่สร้างหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อ่ะที่มันไม่มีป่าก็เพราะป่าเนี่ยแหละ
ชอบถาม
ป๋าไง เนี่ยชอบชอบแทนตัวเองด้วยป๋าไงเออแล้วคนอื่นก็เรียกป๋า
โทนสนใจเดินทางไปหมู่บ้านเอวีซีป่ะ
ก็ติดอะมึงมึงอะมาเรียกกูเองกูไม่เคยจะรับมึงเป็นลูกเลย
บาง บางคนก็เรียกตี
ไปทำไม
ฟิล์มฟิล์มถามจริงถ้าสมมติให้มันมา
สนใจป่ะโทน
ฮะ
ให้มันมาเป็นพี่เนี่ยให้มันเป็น
นะภูมิกูถามมึงไปทำไม
กูเดินทางแล้วไม่เจอ
เดี๋ยวขอถามความคิดเห็นฟิล์มก่อนฟิล์ม
ไอ้ภูมิไม่ต้องไปนะหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อ่ะเฮ้ย
เอิ่ม
อยู่ในทะเลทรายเปล่าหมู่บ้าน
เออ
เอ็น พี ซี มึงอ่ะ
ไม่ได้อยู่อยู่อยู่ในภูเขาเงี้ย
เฮ็ดเป็ด ทะเลทรายหายากขนาดนั้นเลยเหรอ
กูเดินไปหาหาตามหาเดนไซต์มึงเนี่ยตอนแรกจะกลับตั้งนานแล้ว
เอองั้นออกไปเดินใหม่ไปไปไป
อ่ะไอ้เหี้ย
ใหม่เลย
ไล่เลยเว้ยไล่เลยเว้ย
กูเพิ่งตายกลับมาเลย
เอาแคคตัสมาขออย่างน้อยขอแคคตัสแค่อันเดียวอะหาไม่ได้ขออันเดียว
เอ้ยเราขอเพื่อนร่วมทางได้ไหม
ขอ
ฮะ
เอาขอเพื่อนขอคนเดินทางไปด้วยได้ไหม
ใครก็ได้ไม่ใช่กูอ่ะ
ทำไมรู้สึก ทำไมรู้สึกแปลกๆจัง
อ้าวไอ้เหี้ย เอ้ย ตอนแรกกูจะเอาไอ้บอสตอนนี้ไม่ได้แล้วสินะ
เดี๋ยวเรารู้เลยอ่ะกูไปสักพักจะไม่เห็น ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ ตอนแรกก็เดินคู่กันนะสักพักจะไม่เห็น
พาหลงก็ไปกับ ไปเฮ้ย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  เอ้าเอ้าอยู่ดีๆก็มี
เอา
ไปกับพี่
คนเดินลงไปอาหารก่อน
ไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้เราจะมีเข็มทิศแต่เราก็ไม่ได้เอามาก็ตาม
ตัดไม้
เอาของมา
เอาไปตัดไม้กัน
ถ้าเดินไปเจอ jungle เราหวังว่าเราจะเจอนกแก้วแล้วครับเวอร์ชันนี้มียังวะ
เอาของมีค่าเก็บก่อนพุ่งปัด
นกแก้วยังไม่เข้าพี่ใจเย็น
ไม่ใช่มีลูกแก้วเหรอ
มีมีนกแก้วมันมาใหม่แต่ว่าไม่รู้เวอร์ชันนี้มีเปล่า
ยังยัง
อันนี้ล่าสุดเลยนะเวอร์ชันเนี้ย
เฮ้ย เราเจอป่าเห็ดแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่สิ่งที่เรา
แล้วทอสอ่ะ
เวอร์เวอร์ชันนกแก้วยังไม่ออกพี่มันเป็นแค่ตัวทดลอง
ตามหา
ยี่แปดอัน
กูพอแล้วว่าทำไมตีหลงบ่อย
อะไรอ่ะ
ทอสปะวะมีปะวะใช่ปะวะ
ทำไมวะ
มันเดินเลี้ยวอ่ะ
มันเดินเร็วมากเกินไงมึงอะ
บอกว่าคุณนอกเรื่องก็ได้
เออ
โอ้โหนี่มันทุ่งกว้าง
อาจจะทำให้เจอก็ได้ใครจะรู้ปล่อยไปเถอะเดินเดินกันไปสองคนนึงอ่ะ
อ้าว
โอ้ทางนั้นดูแล้วน่าจะเป็นไบโอมเห็ดนะครับป่ามันเยอะมาก
แล้วพี่โทนจะเอาแคคตัสมาทำอะไรเหรอพี่
ก็เอาไว้ทำที่เกี่ยวกับที่พวกปั๊มมอนพวกนี้เนี่ยแหละ
น่าตัดทิ้งเอา
ตีตี
ปั๊ม iron golem อ่ะ หรือไม่ก็ปั๊มไอ้พวกไอเนี่ย
ตรง
pig zombie ที่มันโดนลาวาแล้วมันไม่ตายใช่ไหมล่ะ
ขอขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบาย